ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณ พ่อนาคทั้งสองท่านแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นาคแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆท่าน
ครับผม
ขอบคุณเจ้าของรางวัลหน้าเวทีเมื่อกี้บอกว่าเป็นเพื่อนกับอาสีเพ อาสีเพฝากให้รางวัลมาเหรอคะโอ้ทำไมอาฝากน้อยจัง
ใครใครเพื่อนพี่แพร
เมื่อกี้หัวหยองๆเมื่อกี้นะคะ
โอ้ยยองยองใครวะ
จักยังวะ ไปใส่ละพันใส่อัน
ไม่อยากจะถามว่าใครเพื่อนพี่แพรอยากจะรู้ว่าพี่แพรยังมีเพื่อนอีกเหรอ
นั่นน่ะสิ เพราะรุ่นนี้ไม่น่าจะเหลือเพื่อนมั้ง <laughs> ที่ว่าใส่หนวดสองอันเมื่อกี้น่ารักมากเลยเป็นตัวอย่างที่ดีในงานวันนี้ให้มาสองร้อยขอให้กลับคืนไปสองพันล้าน
น่ารักน่ารัก ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวไปรับกับแม่สมคิดข้างล่างได้
ทำบุญกับหมอลำมา
ฮะ
ขอให้รวยสวยใหญ่ยาว
เฮ้ย
หน้าที่การงานใหญ่แล้วก็ยาว
อ๋อ พูดให้มันจริง
มีลูกก็ให้ลูกสวยๆมีเมียคนใหม่ก็ให้สวยกว่าเก่า
โอ้ย
เฮ้ย
มี
เมียเมีย
มีเมียคนใหม่เดี๋ยวก็แผลใหม่ตามมา
ไม่เป็นไร
ทำไม
อย่าให้เขาเห็น หน้าเวทีนี่อย่าอย่ายุ่งกันกลับกลับไปจังว่ากันเนาะค่ะเนาะ
เออ โอ้ยไอคนนี้ทำทำเหมือนกับผัวเคยทำ
ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านอาจารย์พ่อไวยพจน์ขอบคุณอาศีแพรที่รับงานให้กับสาวศิรินันท์ขอบคุณอาจารย์พ่อไวยพจน์ที่กำลังจะแต่งเพลงให้กับสาวศิรินันท์ด้วยคือต้องประกาศไว้เดี๋ยวพ่อลืม
อ่ะฮะ ครับผม ใช่ ลืม
จ้ากลัวพ่อลืมก็ประกาศไว้
เป็นศิษย์อีกคนหนึ่งที่พ่อไวยพจน์เขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะปลุกปั้มเออเอ้ย
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ
ปลุกปลุกปลุกปั้น
คุณพี่บอลโฆษกที่เคยไปเล่นหนังด้วยกันมา
อ่ะฮะไปเล่นอดอยากมาด้วยกันมานะฮะ
อดอยากมาด้วยกันลำบากตรากตำขึ้นเขาลงเรือ
เออตกน้ำตกท่า
ไปเหนือล่องใต้เขาบอกให้ตกน้ำก็ตกน้ำทันที
เอานักแสดงอ่ะเนาะ
เออเขาสั่งให้ทำเขาบอกให้ตกโคลนก็ตก
ถ้าถ้าไม่ทำตามผู้กำกับก็ไม่ได้ตังค์เลย
นั่นน่ะสิเขาบอกให้ตกถัง
เออขนาดทำตามมังกูยังไม่ได้ตังค์เลย
อย่าไปพูดให้เขาได้ยินสิว่าเราไม่ได้ตังค์
พูดเลยพูดให้ได้ยินนี่แหละเจ้าของหนังใครจะจ้างขอจ่ายเงินสดนะฮะ
ขอบคุณมากมากค่ะวันนี้นักร้องหลังเวทีเต็มมากมายที่มาช่วยงานนาคทั้งสองท่าน
ตอนนี้ส้มสุดาศรีลำดวนเดินทางมาถึงแล้ว
นักร้องมากมายนะคะจากสาวศิรินันท์วอนแฟนอัลบั้มใน YouTube นะคะพิมพ์ว่าสาวศิรินันท์วอนแฟนแล้วก็ซิงเกิลใหม่ที่จะมาถึงนี้ก็คืออาจารย์นพนันท์ขวัญประภาแต่งให้แล้วก็อาจารย์วุฒิวรการเจ้าของสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองหนึ่งผลงานเพลง
โอ้โห น้ำ
อัลบั้มนี้อาสีแพรทุ่มทุนสร้าง
ใช่ยอม
ก่อนจะถึงเมษาออกมาแน่นอนแน่นอนโอ้ยบอกอีสานก่อนนะจ้า
ว่าไปทั่ว
คนยโสธรนะคะเนาะขอบคุณอะไรค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อจะเจ็บจะจนจะไข่เด้อสาธุ
เออ เสียงประมือให้กับสาวศิรินันท์สักครั้งครับนี่มวนๆเดี๋ยวถ้ามีเวลาเรา